สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็อยู่โซนทิศใต้นะคะทุกคนเราเจาะเป็นร้านนะคะให้ชมกันนะคะอันเดี๋ยวเก็บบรรยากาศฝั่งนี้ให้ชมอันนี้ร้านหนุ่มๆนะคะ อำเภอโนนนารายณ์นะทุกคนวันนี้หนุ่มๆมีผ้ามาเยอะเลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านคุณหนุ่มนะคะ เนี่ยผ้าเขาสวยมากๆเลยแอบถ่ายคุณหนุ่มไม่อยู่ลักขโมยถ่ายเลยเนี่ย โอ้โหสวยมากนะทุกคน ร้านหนุ่มๆเขานะคะ เนี่ย น้องๆเขา แขวนคอ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนไป โอเคนะคะผ้าไหมร้านดังในเมืองสุรินทร์เลยนะคะ หลายร้านเลย ร้านนพลักษ์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เนี่ยฝั่งนี้นะคะ เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องไม่ได้มาบ่ ไปซื้อผ้าเหรอคะอ๋ออ๋อค่ะไปซื้อตรงไหนอ่ะ อ๋อเหรอคะอันนี้หน้าร้านนพลักษ์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้พาน้องมีน้อยนะวันนี้ หรือว่าเอามาน้อย อืมเอามาน้อยนะทุกคน ร้านก็อยู่ หน้าโรงแรมนะคะ โรงแรมเพชรเกษมนะทุกคนก็จะมีตัดอยู่ตรงแถวนี้นะ ไป เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะทุกคนเนาะ อืมอืม ไป หลายหลายหลายร้านเลยนะคะทุกคน ก็จะมี เนี่ย เออน้องมาเยอะ อันนี้ร้านเครื่องทองก็มีนะคะอันนี้มีมาขายเครื่องประดับด้วย นะ นะ ขมิ้นขาวเหรอ อืม <laughs> ขมิ้นขาวนะคะ อืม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  ทุกคน นี่อยู่ร้านไม่แดดนะ ฝั่งนี้นะ ลูกสาวสวัสดีลูกจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ นะคะ อืม วันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด <laughs> เออนะคะผ้าไหมนะคะอันนี้ร้านคุณแปมผ้าไทยนะคะคุณแปมผ้าไทยอยู่ เปิดร้านอยู่ หลังโรงเพชรเกษมพลาซ่านะคะ ลูกหลาวแซนด์วิชให้ยายแน่ลูก อืม เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ ค่ะทุกคนอันนี้ร้านแม่เดชนะคะ แม่เดชผิวทองนะคะ คนมาเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่แดดคนมาเยอะเลยผ้าไหมบ้านนาโพนะคะ ขวาวศรีนรินทร์นะคะ ทุกคน อยู่ตรงนี้ล็อกศูนย์ห้าศูนย์นะคะ แม่แดดผิวทองนะคะโอ้คนมาเลือกเยอะเลยนะคะ ทุกคนเป็นร้านผ้าไหมขายปลีกส่งนะคะ อยู่ตรงนี้เขามีผ้าได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมทอ นะคะ
คิดตังค์ด้วยค่ะ
สองพันแปดค่ะ แม่ค้าลดแล้วค่ะลูกพันสามห้าสิบกับพันสี่สิบราคาส่ง
นี่ร้านโชกุน โชกุนผ้าไหมนะคะ ทุกคน เอาผ้าดอกผ้าสวย
ไหมไม่ต้องกลัวเลยสวย ไม่ต้องถึงพันห้าก็ได้ค่ะ ครูอันนั้นสวยสีงาช้างสีนั้นที่อยู่
นะคะ โชกุนผ้าไหมนะคะ
สองพันแปด
อยู่โชกุนผ้าไหมก็ขาย
ไม่น้อยด้วยไหมไหมสวย
ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ตลาดราชมงคลนะคะ ตลาดกินมอนะคะ ก็วางขายสองวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็สวยๆเนี่ย คนสวยขายอยู่นะคะ น้องโชกุนนะคะ ขายในราคาปลีกส่งเขาจะรู้มาก
อเมทะลวกกันลวกประมาณนี่กับสันอยากเอง
เลยนะคะ เนี่ยนะคะ
สีมันเรียบเตยมนาบานใจตั้งมาบาน
นะคะทุกคน
แม่ทานปีด้วยแม่
ร้านโชกุนผ้าไหมนะคะ
แม่กระเป๋าเนี่ยเอากระเป๋ามาให้แม่หน่อย
หลายลวดลาย อ่า สวยมากเลยอันนั้น อืม ที่ขาย ขายดีนะร้านนี้ขายดีนะทุกคน
โอ้อันนี้ขึ้นไปห้าหกเจ็ดแปดพัน เอามือสั่นมือสั่นมือสั่น
อืม
หนึ่งนากับตัวแม่เกลือ
ไม้ก็พูดพูดให้มันรู้สึกว่าแพงไงเกลือ
น้องพูดเพราะด้วยนะคะ <laughs>
เอ้าน้องเจงขายได้เจ็ดพันเก้าตอนช่วงทำให้กับ
อืม
เกิดมาไทยยิงกระเพาะยังเจ็บกระเพาะ
<laughs>
อนุกิยุตลัว
อันนี้มันออยทรงสามพันห้าหายไปสามพันห้าเลย
อืม
ไม่มีราคานี้หนูเคยขายได้ห้าพันถึง อ๋ออันนี้มันเป็นงานสั่งสั่งโทรแล้วธรรมชาติด้วย
อันนั้นสีธรรมชาติบ่หนู
ต้องค่ะ
อืมสวยงามเลย
แต่เคมียังแพงเลยอ่ะคือ
อืมสีธรรมชาติ
อันนี้
อันนั้นมาเท่าไหร่คะนั้น
ถ้าคุณแม่เอาอันนี้ก็คือพรีเมียมคุณนายเลย
นะลูกสาว อันนั้นมาเท่าไหร่ลูก
อันนี้ให้อ่ะเดี๋ยวให้ให้ราคาต้นทุนสามพันสาม
สามพันสามร้อยบาทนะคะ
ขายขาดทุนขายทุนเอาทุนไปเลย
สวยมากเลยเป็นสีเขียวไพรนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวคืนเดียวอันนี้
นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคน
อันนั้นลายดอกรักราชกัญญา
เป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายดอกรักราชกัญญา
เอ็ดเอ็ดกีเอ็ดในเกมนปากกา
นะคะ ทุกคน เราร้านน้องโชกุนผ้าไหมนะคะ เขาจะขายอยู่ในราคาที่น้องโชกุน ถ้าไปดูอีกหลังหลายๆร้านนะ ทุกคนก็จะ ของน้องโชกุนเขาจะลดเป็นสองร้อยเลยนะทุกคนเนี่ย
ต้องหยอดหยอดไปขายหกพันห้าตอนมาหยอด
ก็เป็นร้านขายส่ง นะคะ เนี่ยสวยงามจริงๆ
นอก ยมจูนกีบุญเปิ้นปราบ ยมเต
อืม
ยมจูนกีเตมาเปิ้นมาเปิ้นใบเปิ้นปรำได้ต้องทำบุญเปิ้นบานไกลปรำรวย ถ้ายังไม่เขียนทอง คืนนี้ก็สองพันแปด
อืม
ไม่เป็นไรไป
เขียนทองเป็นหมื่นนะคะ
ไม่ใช่
สองพัน
งานสั่งโทรมันจะพรีเมียมกว่า
นี่หนูไอ้ช่างไว้
พื้นนั้นสวยนะเป็นยกดอกลีลาวดีด้วย
นี่ถ้าหนูแม่ค้าระยะกษัตริย์สีนี้ตัวท็อปแล้วพี่จิ๋วเนาะมันคุ้มอ่ะ
เดียวเตะอันนี้บานจับได้เห็นหนู
อันนั้นไม่บ้านเลยแม่ น้องโชว์เชียร์ผืนนี้เลยแล้วเงาสวยมากดูเลยแบบโบราณ
นี่นะทุกคน
ว่านี่อันนี้
เป็นยกดอก
อันนี้คือโยจากติ๊กต็อกเขาอันนี้แบบเทียบเตียง นี่ไม่ได้ติ๊กต็อกติ๊กต็อก
สามพันห้าค่ะ
สามพัน
พี่กี้มาเปิ้ลใบ
สวยมากเลยอันนี้สีธรรมชาตินะคะทุกคน
มาเปิ้ลใบ
หนามากเลย
ดูกี
น้องโชว์ขายสามพันสามถูกมาก
อันไหนมาเปิ่นใบ แบบไหนลูกมาเปิ่นใบ
นะคะทุกคน
ไม่หนูซื้อเขาหนูซื้อ
อยาก อ๋อซื้อเข้ามาแล้ว
อันนี้ยกดอกลีลาวดีใช่ไหม
ครูโยมานกนัด
แม่นบอลูกหล่ะ
ครูโยประมาณ
สวยงามจริงๆนะทุกคนสวยจริงๆ
หนูยุ่งเน่าแบบนี้
เขียวไกล ชอบสีนี้นะ
โอ้คุณแม่หนอ
ใส่คนผิวขาวสวยมากเลยนะทุกคน อ่ะโอเคนะ โอ้สวยจริงๆสวย
แม่ยังเต้นเด้อยังลวกสดๆมาเตยังคุมเตต้องยอดโท แต่ยังคือจริงพงกอง มันยมปีสเกีย ราคานี่ไห่ต้องตรำเลยตริงบางเปิ้ลกะบา
สวยจริงๆนะทุกคน อ่ะโอเค
เป็นอารยานะ ยังก็หอกตี
เมื่อกี้น้องว่าเท่าไหร่คืนนี้
ยังไงบางเปิ้ลยอดโท อันไหนคะแม่
ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้ลายนางพญาเลย
เออตัวน้อง
แม่รู้ไหมว่าบุปผาถือดอกบัว
รู้หมดแม่ก็เล่นผ้าไหมเหมือนกันแหละ
ใช่ อันนี้ถ้าแม่เอาเนาะให้ราคาส่ง สองพันเก้า จาก สามพันเก้าร้อย
อืม
สี่พันเก้าร้อย
อืมอืมอืม
มันไม่ลายในวรรณคดีไม่มีราคาสองเก้าหลักสองลงหรอกค่ะ
สวย
ไหมไหมเนื้อหกสิบด้วยดูเลยค่ะเนื้อแน่นมาก
ไม่มีค่ะ
ถ้าจับก็จะรู้เลยช่างโทร
หนาสนุก
สองพันเลยจิ๋ว
พี่จิ๋วหนูว่าช่างแบบเนี้ยไฮโซแบบเนี้ยไม่ต่ำกว่าสามอัพอยู่แล้วแหละ เห็นไหมเวลาขายของหนูขายไม่แพง
สองพันเก้าเหรอ อาโช สองพันเก้าเหรอ
ก็หนูยอมขายสองพันเก้าหนูขายทรงของยัง
อือหือใครส่ง
ขนาดขายทรงยังไม่มีใครซื้อเลย
แล้วขอดูหน่อย
อันนี้เธอมาถูกมากนะลีลาวดีเนี่ย เนี่ย สวยจริงๆนะทุกคน
สวยแต่พอ
นี่เขาถ้าเขาไปยกดอกเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
คุณพี่โคตรพรีเมียมเลย
สวยมากเลยนะทุกคนเนี่ย
เธอบาน
ไปทำได้สวยมากเลยนะคะโอเคเนี่ยนะคะทุกคนก็แวะมานะคะน้องโชว์ขายอยู่ตลาด
ว่าไง
นัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ตลาดราชมงคลนะคะทุกคนก็มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ไม่ไม่ซื้อนาเกียวมันจะนานาเดี๋ยวจะนานา
เนี่ยสีธรรมชาติสวยๆลายวอ วัชรานะคะเนี่ยลายราช
คุณลวกมันได้โอ้แต่ทบนะ
วอ
คุณโยแต่ได้สั่งนะคือจบเลยเออ
โอเคนะคะ ไป งามๆแล้วขายถือกิลีนละ
อันนี้ไม่เอาหรออันนี้ครามนะแล้วดอก อะไรนะริอ๋อแต่ระยะกษัตริย์เป็นเมียนที่ราคา
โอเคนะคะไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะทุกคน เนี่ย
รองรับ
สวยๆนะ สีขอรภูมินะ แล้วก็มีผ้าไหม งามๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนโอ้ยบรรยายไม่ถูกทุกคนบรรยายไม่ถูก ต้องมาดูเองนะคะ สนใจก็มาดูเองตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะสนใจก็มาเลือกชมได้อันนี้ผ้าไหมอำเภอท่าตูมนะคะขายส่งนะคะ เนี่ยชอบส่ง ตัดเครือแบบยกมาเลยลายน้ำไหลสวยตีนช้างเหรอเอ้ยไรโฮโฮตีช้างสวยมากเลย เนี่ยสวยจริงๆนะทุกคนโอ้ อ่ะ
กลางกลางกลางจะถูกเลย เนี่ย ให้มันถูกเลยนะเพราะปกติ
นี่ค่ะ พื้นเท่าไรนั่นล่ะละ
ไม่มีแต่
สองพันเก้าถือแห้งนะครับพี่น้องจ้ะ สวยจริงๆนะทุกคน
สามสามห้า
เนี่ย โอเค
สามห้าสามเจ็ดสามแปด
สองพันเก้าลายตีนช้างสวยด้วยนะทุกคน สวยเลิศเลยมีชายคุยหน้านางด้วย สวยจริงๆนะทุกคนไป
ถูกอ่ะ
เราคงมือ
ถูกไหม
โขถือเลยเนาะคุณครู อื
สวัสดีค่ะพี่เวลารักกำลังหาของ
ม ค่ะ
เดี๋ยวมาหา
นี่นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงพาเดินตลาดนัดผ้าไหมนะคะก็คึกคักนะคะแต่ละร้านนะคะทุกคนก็ ถ้าวันเสาร์ก็จะมีการมาเดินตลาดนัดผ้าไหม ก็จะคึกคักแบบนี้นะคะทุกคนคึกคักแบบนี้นะคะให้เลือกมากมาย นะคะสนใจร้านไหนก็สั่งกันได้เลยนะคะทุกคนเนาะมาสั่งได้เลยตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็มีทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านมาชมผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะผ้าไหมสวยๆเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานไปเพื่อน เอฟ ซี ไว้ในที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ดูแล้วเนาะเขียนปิดแม่